เอาเพื่อน
เลือดกูไม่เพิ่มเว้ย
ล่วงไปหนึ่งแล้วเหรอเราล่วงเหรอ
ใช่
ทำไมกูไม่ตายวะ
เอส พี เปรี้ยวเหรอ
เฮ้ยนายยศตำรวจตำรวจ วี เอส ยศ ตำรวจ ตำรวจ ด้วยกันยศตำรวจด้วยกัน น่า มาแล้วเพื่อนเราเพื่อนเรายังอยู่ มา เพื่อน เพื่อนบนหลังคานี่หน่อย กดกดหมายไว้ครับกดหมายไว้
ช่วยด้วยครับผมโดนยิงผมโดนเอยิงครับช่วยด้วยครับผมโดนยิงครับ
กดหมายไว้พี่ เอาตีแล้วครับ
ใครใจดีช่วย ผมหน่อยครับช่วยด้วยครับผมโดน ช่วยด้วยครับผมเอยิงครับใครก็ได้ช่วยหน่อยครับโอ้ครับช่วยหน่อยครับใครก็ได้ช่วยผมหน่อยครับผมโดนเอยิงครับช่วยหน่อยครับใครก็ได้ช่วยหน่อยครับผมโดนเอยิงครับช่วยหน่อยครับ
โอ้ยพี่พี่อยู่เอ เอเก้าเก้านี่หว่า
ครับผมโดนยิงครับช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับใครก็ได้ช่วยผมหน่อยผมโดนเอยิงครับใครก็ได้ครับช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับผมโดนเอ็มครับใครก็ได้ ช่วยนะครับเอ็มหนึ่งครับ
ตีหน่อยดิตีหน่อย
ช่วยหน่อยครับใครก็ได้ช่วยผมหน่อยครับ ตัวครับช่วยหน่อยครับใครช่วยผมหน่อยครับผมโดน
เนี่ยกดไมค์
เดี๋ยวครับช่วยหน่อยครับ